เกมนี้อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสม ยังไงก็ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในช่อง Baggy กันนะเอง วันนี้ก็จะมาเล่น Yandere Simulator โหมดเฮ้ยไม่ใช่โหมดสิ ปี สองพันสิบแปด เออ วันนี้ก็ เล่น Yandere Simulator แต่ว่ามันมีหลายโหมดมากทั้ง Love Sick ทั้ง Yandere Simulator นะ เออ งั้น เราจะเลือกเป็น Yandere Simulator แบบปกติไม่เอาแบบ Love Sick นะไม่เอาไม่เอา เอา กดตัว E กดตัว E ตัว E โอเคกดตัว E แล้วก็กดตัว E แล้วก็กดตัว E ไปกันเถอะไปกันเลยไปกันเลยอายโรไปหาไปหาใครก็ไม่รู้ หาฉันหรือเปล่า อ๋อไม่ได้หาละไม่ให้เฮ้ยไม่ใช่โอ้โหพูดผิดไปบ่อยอ่ะเราพูดผิดไปบ่อยเนอะเนอะเนอะทุกคนใช่ไหมใช่ไหมเออใช่ ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยโอ้ยเผลอกดอีกแล้วไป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 กันเลยไปกันเลยไปกันเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเมื่อกี้อะไรโผล่มาอะไรอะไรโผล่มาอะไรโผล่มาเมื่อกี้อะไรโผล่มาโอ้โห อุ๊ยเมื่อกี้โผล่มาอีกแล้วโอ้โหสงสัยน่าจะโรคจิต อุ๊ยอุ๊ยเมื่อกี้ภาพแหลกหรือเปล่าเมื่อกี้ภาพแหลกหรือเปล่าอุ๊ยอันนี้รู้อันนี้ตกใจมาก งั้นเดี๋ยวเรา ใส่น้ำมันไปที่ถัง ถังถังอะไรวะ เออเออช่างมันช่างมันเถอะเออช่างมันช่างมัน ไปกันต่อ โอเค คือเราต้องกำจัดโอซานะเอ้ยไม่ใช่โอซานะสิโคโคนะ โคโคนะก็เป็นหนามหัวใจเหมือนกัน ใช่ ใช่เออ อุ๊ยอุ๊ยสภาสภาน่ากลัวมาก ไม่กลัวเลย อ้าว แล้วล่อแล้วแล้วเราก็เออถ่ายกกน อินนบนบนบอยู่นั่นแหละ อือหือ อยู่นั่นแหละ รำคาญรำคาญชิบหาย ชิบหายจริงๆ แล้วกูกดยังไงเนี่ย เออ นอนไปเลย นอนไปเลย แล้วก็ถ่ายกกน ไม่เห็นจะน่ารักเลย น่าเกลียด น่าเกลียด น่าเกลียดที่สุด น่าเกลียดที่สุดในโลก อือหือ อีนี่ ถ่าย ถ่ายไม่ได้ ก็ถ่ายกางเกงในอิซากิหรือกว่า ถือว่ากูโรคจิตมากเลย โอ้ยแล้วกูกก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  โอ้ยซีซ่า ซากิ อีกล้วย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขอโทษด้วยนะ ขอโทษ ขอโทษจริงๆผมเบื่อพูดคำหยาบ ฮะ ได้สอง เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะตบไอ้ อะ เป็นไส้หน้ามันวะ กูจะบอก กูจะบอกให้มันไส้หน้ามัน มันไส้หน้ามันวะ ไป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 เหอะไม่ต้องสนใจอีอีอีโอ้ ไม่ไปสนใจไอ้นั่นหรอก โอ้ตอนนี้เราเริ่มพูดคำหยาบไปเรื่อยแล้วเราก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคน อืมเราก็ชอบพูดคำหยาบใส่คนอื่นเนอะ อ่ะแล้วไปไหนอะ นี่ปะ ใช่ ใช่ เอ๊ะ เอ้ย ผิด แต่เราก็หยิบผิดซะด้วยมันต้องอันนี้สิ ใช่เปล่าใช่ปะ ไม่ใช่ คือ มันต้อง มันมี มันมีการถือด้วยนะ แล้วไอไอพวกนี้มันมาจากไหน ถ่ายก็เกินน้อยแม่ง ไม่ไม่มีความตกใจด้วยนะไม่มีใคร ความตกใจด้วย อะไรอะอะไรสามร้อยหกสิบเก้า คืออะไรอะ ไม่เข้าใจ ถ่าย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  ฮะ อะไร กูเกี่ยวอะไร ถ่ายกกนฮะ ได้กี่บาท กี่แต้มเขาเรียกว่ากี่แต้ม แปดแต้มเลย
Pleasure doing business.
วชิดวดีโชวลีชีอะไรวะ คุยอะไรเนี่ย ไปทางไหนวะจำไม่ได้แล้วอ๋อไปทางนู้นนี่เองที่เราเคยมานี่น่ะ ก็ถูกแล้วนี่นี่ไง บูเอ้ยไม่ใช่บุรีสิ ใช่ปะใช่บุรีปะ อ๋อไฟ ไฟจุดธูปเทียน โอเคอย่าให้สภาเห็นเด็ดขาด อย่าให้สภาเห็นเด็ดขาดเลย ว่าฉันจะยิง จะยิงใส่ใครเนี่ยจะบอก อุ้ย แต่ก็ ว้า is this
What is this? It smells like gasoline?
วาย
I can't go to class like this.
ไม่ถึง อ่ะ
I need to change.
ไม่ถึง โอ้ กลับมาเหมือนเดิมไปวิธีการกำจัดอุสนาง่ายๆเฮ้ยไม่ใช่อุสนาสิโคโคนะเออ ไปกำจัดง่ายๆอันนี้อันนี้อันนี้กำจัดง่ายๆ ไปกันไปกันเถอะ ว้าย ว้ายฆ่าไม่เงย อีนี่ มึงทำตัวโปไม่ได้นะอีนี่ ว้ายว้ายโอ้โหกูแล้วกูเห็นแล้วมันจะอึ้งอ่ะ โอ้โห จะอึ้ง จะอึ้ง ว้าย กูจะอึ้งกูจะอึ้งจะบอกให้ว่ากูจะอึ้ง ไปไปทิ้งไปทิ้งศพไม่ใช่บุรีไปทิ้งศพดิ ทิ้ง ทิ้ง ทิ้งเสื้อผ้าดีกว่า อุ้ย อีนี่ กูจะไปทิ้งอะไรของกูอะไรก็ กูจะทิ้งอะไรก็เรื่องของฉันเถอะอือหือ ท้อ บอกเลยโคตรท้อมากเวอร์ จะบอกให้ ท้อมาก แล้วคือไอ้คนคนนั้นเนี่ยมันโป๊ด้วยอือหือนิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีอ่ะนิสัยไม่ดีให้ใครให้ อือหือใครแต่งตัวโป๊เนี่ย เออคือแล้วก็แต่งตัวโป๊ด้วยนี่หว่า ไม่ต้องเฮ้อเฮ้ออะไรหรอก โอเค พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้โหหัวเราะเกินไปแล้วหัวเราะเกินไปแล้วเราอะ หาเรื่องมันดีกว่า ไม่เอาอะ ขี้เกียจ โอ้ย
Too close.
Too close too close really
Too close.
Too close too close
Get away.
Get away มา
Tough. Go, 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 do this.
โอ้ โอ้ต่อยต่อยแรงมากต่อยแรงมาก
Get her. Put her down. Do it.
โอ้โอ้ภาพแหลกภาพแหลกอ่ะโอ้ภาพแหลกอ่ะ
Do this. You can do it. Do it.
ไปเลย โอ้แค่นี้ดีกว่าอ่ะงั้นขอสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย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  ฝากกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะ คลิปนี้อาจจะฮานิดหนึ่งนะฮานิดหนึ่งบ๊ายบาย